น้องวันใหม่เผยเหตุผลชอบไปโรงเรียนได้ยินแบบนี้เฮียและม๊าปลื้มมากเวอร์ ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องวันใหม่ สาวน้อยแห่งครอบครัวฉัตรบริรักษ์ โดยเราจะได้เห็นพัฒนาการความเคลื่อนไหว ภาพและคลิปน่ารักน่ารักของน้องอยู่เรื่อยๆ ผ่านทางอินสตาแกรมเหล่าเฮียๆซึ่งน้องวันใหม่นั้นยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักและก็เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ มีเรื่องราวที่หลายคนนั้นไม่เคยรู้ว่าน้องวันใหม่นั้นเป็นเด็กที่ชอบไปโรงเรียนมากๆโดยน้องวันใหม่นั้นได้เผยเหตุผลที่ชอบไปโรงเรียน ก็เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยไม่ได้สนุกหรอกค่ะ แต่ว่าได้เจอเพื่อนสนุก ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อน วันเสาร์โห ได้เจอเพื่อนดีใจ ที่วันอาทิตย์ไม่ได้เจอเพื่อน 7 วัน ได้เจอเพื่อน 6 วันก็ยังดี บอกเลยค่ะว่างานนี้เฮียทั้ง 3 คนและคุณแม่ได้ฟังแล้วมีปลื้มน้องวันใหม่มากๆแน่นอนเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเติบโตสมวัยแบบมีคุณภาพจริงๆเลยล่ะค่ะ เหล่าบรรดาเฮียๆดูแลน้องอย่างดี และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ